นี่บังบีบังบี
สวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญครับลงเลยเอาคัดเล่นไปก่อน
ครับ
ชื่อเพราะจังเลยชื่อคัดเล่น
ชื่อยักษ์ไหมครับ
ชื่อไม่ยากชื่อเพราะ
เพราะ
เพราะคือชื่อดีชื่อดี
ชื่อดี
ชื่อดี
โอ้ดำไม่เย็นมาก
เอาน้องแดนน้องแดนไปเลยแดนใช่ไหมแดนใช่ไหม
ใช่ครับแดนครับ
แล้วก็จอง จองเหรอ ชื่อจอง เย็นไหมเย็นไหมน้ำเย็นไหม
อ๋อไม่เย็นมากค่ะ
บาย
โอ้ อยู่บ้าน
ปูลม ปูลมเนี่ย
อ่า ลูกปูลม
ใช่ นี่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 เห็นไหมนี่ปูไอเนี่ยมันเป็นปูนะ